สำหรับการเลื่อนโหวตการประชุมเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับมีเรื่องน่าสนใจเพราะสแกนเสียงในเบื้องต้นที่เราเคยคุยกันไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ดูมองว่าเอ๊ะ ดี เอส ไอ ก็น่าจะมีอำนาจในการทำได้ แต่ล่าสุดเนี่ยนะครับสำนักข่าวอิสราเขารายงานข้อมูลจากแหล่งข่าวในที่ประชุม ว่าเรื่องนี้ที่ต้องมีการเลื่อน เหตุผลส่วนหนึ่งคือเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา อาจารย์ประกรณ์นิลประพันธ์นะ คุณผู้ชมจำอาจารย์ประกรณ์ได้นะครับท่านพูดเกี่ยวเรื่องกฎหมายหลายครั้งแล้วก่อนท่านเข้าห้องประชุมเนี่ยนักข่าวก็พยายามจะสอบถามท่านว่าท่านมองเห็นยังไงท่านไม่ตอบคำถามเลยนะครับแต่กลายเป็นว่าแหล่งข่าวบอกกับสำนักข่าวอิสราว่าท่านยกเหตุผลข้อกฎหมายว่า ดี เอส ไอ ไม่มีอำนาจทำคดีนี้ครับเป็นอำนาจของกกตในฐานะองค์กรอิสระ แล้วบอกด้วยว่าถ้ากรรมการลงมติรับคดีนี้ไประวังนะจะโดนโดนดำเนินคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ด อย่างไรก็ตามพออาจารย์ประกรณ์พูดแบบนั้นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายก็มองต่าง บอกว่าคดีอาญา ดี เอส ไอ น่าจะทำได้นะเป็นอำนาจของ ดี เอส ไอ ไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยตรง แหล่งข่าวยังบอกต่อว่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสายวิชาการเสนอให้เลื่อนไปก่อนดีไหมเพราะเรื่องนี้ไม่เคยผ่านอนุกรรมการกลั่นกรองมาก่อนแม้จะมีระเบียบเลขานุการซึ่งเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ สามารถเสนอเรื่องได้แต่ก็ควรทำตามขั้นตอนปกติคือเสนอผ่านอนุกรรมการกลั่นกรอง ในที่ประชุมพูดถึงกกตเยอะมากแต่ไม่มีตัวแทนกกตชี้แจง เลยให้ทำหนังสือเชิญประธานกกตมาด้วย โดยเฉพาะประเด็นเรื่องที่ ดี เอส ไอ เคยส่งคดีดังกล่าวไปให้กกตดำเนินการตามมาตรา สี่สิบเก้า ถึง สาม ครั้ง แต่กกตไม่ยอมตอบฮะ แหล่งข่าวก็บอกว่าเมื่อเพื่อให้เกิดความรอบคอบจึงจะต้องเชิญกกตมาชี้แจงและนำเรื่องเข้าพิจารณาในอนุกรรมการกลั่นกรองก่อนจึงจะเข้าสู่ที่ประชุมอีกครั้งนะ พอแหล่งข่าวบอกว่าทางคุณประกรณ์นิลประพันธ์เป็นคนทักท้วงระวังเจอมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะ ดี เอส ไอ ไม่มีอำนาจ ล่าสุดคุณอนุทินออกมาสำทับด้วยฮะ คุณอนุทินชาญวีรกูลก็บอกว่า เท่าที่ติดตามข่าวและตนก็ไม่ได้เป็นกรรมการเนี่ย แต่ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นหนึ่งในกรรมการมาเล่าให้ตนฟัง ว่าถ้าจะทำอะไรมันก็ต้องทำตามกฎหมาย แล้วในส่วนที่มีรายงานว่าเลขาธิการกฤษฎีกาติงเอาไว้ ว่า ดี เอส ไอ ไม่มีอำนาจ คุณอนุทินเห็นด้วยเลย คุณอนุทินบอกหากเป็นตนเวลาจะตัดสินใจอะไรในครม.เนี่ยจะต้องฟังเลขากฤษฎีกาเป็นหลักไว้ก่อน แต่ไม่ได้มีกฎว่าพูดอะไรจะต้องทำตามนะหรือจะต้องเชื่อนะเพราะอยู่ที่ดุลพินิจ แต่น้ำหนักของความเป็นเลขากฤษฎีกาภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าที่ปรึกษากฎหมายแห่งรัฐ คงต้องทิ้งน้ำหนักไว้ตรงนั้นเยอะหน่อย อย่างเวลาตนต้องการตัดสินอะไรในที่ประชุมครม.เนี่ย คุณอนุทินบอกต่อว่าถ้าจะตัดสินอะไรเกี่ยวกับข้อกฎหมายคำแรกที่ทุกคนจะถามคือกฤษฎีกาว่าอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ให้ความเห็นในมุมว่าถ้าเป็นท่านเนี่ยกฤษฎีกาทักท้วงมาคุณไม่ฟังไม่ได้นะเพราะมันเป็นเรื่องของกฎหมายครับ